ไม่รู้ต้นไหน ขอโทษครับแม่อยากกินเมนูคัสสันหลิงออมคำใหญ่อะไรนะ
ใช่
เพราะว่าอะไรนะ
ใหญ่
หลิงหลิงคำใหญ่มากเหรอ
อร่อยมากแม่ก้อย approve
เธอเป็นใคร ให้เรารักกัน
มา รัก
เออเพลงมันเป็นอย่างนี้
เปิดแผ่นป้าย
นี่
ไหนแนะนำตัวซิแนะนำตัวซิคุณ CEO ของ Always Wonder
สวัสดีค่ะหลิงหลิงควง CEO Always Wonder นะคะ วันนี้จะมากิน Nice to meet you
สวัสดีค่ะ ออมกรณ์นภัสนะคะ CEO คิ
อุ้ย เมื่อกี้หลุดอะไรมาหรือเปล่า
เป็นนักแสดงสังกัดช่อง 3 ค่ะ ชื่อออมกรณ์นภัสค่ะ วันนี้ก็มากิน Nice to meet you ค่ะ ทุก
เริ่มเลยอยากเสกอะไรมาก่อน
คนรู้ไหมคะ ของโปรด
ของโปรด
คือ
หนูรู้ว่าของพี่คืออะไร
อะไรคะ
โซเมนมะนาวเย็น โซเมน
โซมีโซเมนมะนาวเย็นครับ
เพราะอะไรเอ่ย
ขอบคุณครับเพราะหนูชอบกินเส้น
อ๋อ
ใช่ แล้วเมนูเนี้ยเป็นเมนูที่ออมก็ชอบมากเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ออมมี special เหมือนกัน คือออม คือมันเป็นเมนูที่เราเลือกมา
โอ้ อ๋อนี่
อุ้ย ขอกินด้วยได้ไหมครับ ได้เลย
นี่คือปูดองของ Nice to meet you ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่เซตหลิงออมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เซตหลิงออมก็จะมีทุกอย่างของเซตหลิงแล้วก็เซตออมอยู่รวมกัน
พี่หลิงไม่ไหวแล้ว
อุ้ยขอโทษค่ะน้องออม
เอาเลยค่ะพี่หลิง
ขอโทษ
ตัดสินใจจะลงไปแล้วเราลงไปให้สุดเลยลูก
เป็นไร นี่เอาไหม
ไม่แต่ว่าอยากให้น้องออมได้กินก่อน
อ๋อ เดี๋ยวออมกินก่อนละกันปูดอง
ใช่ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวน้องออม
ใช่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 จำได้ละ
นี่คือข้าวขยำที่หลิงเป็นอีกเมนูหนึ่งที่หลิงชอบเหมือนกัน คือใครๆก็รู้ว่าหลิงชอบกินแป้ง
ดูไข่เยิ้มๆเลย
น้องออมกินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง ขอจิ้มนิดเดียวนะคะ อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากคืออมกินได้หมดจานนี้อะ
อันนี้ใส่
นี่เรามีถังขยะด้วยนะ ขอบคุณนะคะพี่ลิงลิง
เอาอันนั้นมาด้วยก็ได้
ได้ครับ วางไว้กับหนูไหม จะได้นี่เพราะ
เกะกะปะ
พี่
โอเค
ไม่กิน
โอเค
ไข่ตุ๋นเนาะ
เอาวางไว้
พี่หลิงหลิงชอบกินไข่ตุ๋นมาก
หลิงชอบกินไข่ตุ๋นมาก
อุ้ยน่ากินมากอ่ะพี่หลิงดูดิ
อยากป้อนข้าวคนหนึ่งอยากป้อนไข่
น้องออมแต่ว่าน้องออม ดู
ร้อน เดี๋ยวหนูเป่าให้ก่อน มันร้อนมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลิงกินอันนี้ก่อนก็ได้
งั้นอ่ะ เดี๋ยวต้องรอเย็นนิดนึงมันร้อนมากดูสิ
ได้ไหม อ่ะอันนี้น่าจะไม่ร้อนละ เมื่อกี้หนูหลิง ขยำไปแล้ว อ่ะก็จะมีสาหร่ายมีหลายอย่าง
มีหลาย texture ด้วยอ่ะ
ใช่มันมีกรุบๆอยู่ข้างในด้วย เอาไหมเอาอีกไหม อ่ะเดี๋ยวปั้นให้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวปั้นให้อีก เอาคำประมาณไหนดี
เอาคำที่พี่หลิงกินเลย มันจะร้อนไปไหมอ่ะลองแตะดูไหม
ร้อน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 
ร้อนไหมร้อนไหม
อืมกงกา
ไม่ได้หรอ
อืม อ๋อ ไปพี่มาแล้ว มันใหญ่ไปไหมมันใหญ่นะให้พี่
มันกินได้เอาน้องกินได้เชื่อหนูดิหนึ่งสองสาม
สองสาม
โอเค โอ้ยโอ้ย
ขอโทษ มันใหญ่ไปอ่ะ
ม่วงดำส้มขาวขาวดำเนี่ยขาวดำม่วงส้มอ่ะ เห็นไหมเราแต่งตัวมาในธีมฮาโลวีน
พี่เหนืออยากจะพูดอะไร
เปล่าแค่อยากทำมาน่ารักเฉยๆก็น่ารัก น้องออมกินไปแล้วเหรอนี่ที่ปั้นไว้ให้
นี่ไม่เมื่อกี้ออมป้อนพี่เชอรี่
แล้ว
พี่เชอ
น้องออมได้กินยัง
ใหม่ไหม
ได้กินแล้วเดี๋ยวออมกินหนึ่งคำนะคะ
แล้วฝากแชร์ให้กับพี่ดิว
พี่ดิวหมูไหนหมูได้ยังอ่ะได้เลยปะ ได้เลยเดี๋ยวหนู
เออมีแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ทำให้หนูเยอะแล้วเดี๋ยวหนูจะทำให้พี่บ้าง
หนูขออัน
น้อง
เอาได้
นี้นะ
หลิงน้องหลิงพี่ขา
อ๋อ เอาเลยเฮ้ยระวังร้อนระวังร้อนนะ
หิวนิดนึง ขอบคุณครับยืนได้หรอ
ยืนได้
ปกติกินแบบ
กินแบบไหน
ไหนอะน้องออมกินแบบ
ปกติหนูกินแบบนี้แหละ ปกติพี่กินแบบไหน
เจียมๆปะ
ไม่น่าจะได้อยู่
ได้ไหมน้องออมอยากกินชิ้นไหนอะ
หนูอยากกินชิ้นที่ไหม้ที่สุด
โอเคหนูอยากกินชิ้นที่มากที่สุด
จริงหรอ
จริงคือออมเป็นคนชอบระวังนะ
น่าจะอันนี้อ่ะน่าจะไม่สุกได้
ใบงาไข่กุ้งเหรออ๋อเป็นเมนู
อ่ะ
ไม่หนูป้อนพี่หลิงดีกว่าพี่หลิงชอบจิ้มอะไรคะ
ได้ปะ ไม่อันเนี้ยให้น้องออมเพราะว่ามันเป็นชิ้นที่ไม่ที่สุดนี่
วับ เราจิ้มน้ำจิ้มแล้วนะเป็นไซรัปใช่ไหม
หวานหวาน มันเป็นยังไงอ่ะ
มันแบบหวานแล้วก็หอม
ขอบคุณครับไปโดนเมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะ
ไม่ดู
อะไรนะไม่โดนน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอะไร
ไม่รู้ตรงไหนไม่รู้ตรงไหน ขอโทษครับ ฮะ
คลิปวันเกิดพี่แหม่มเกิดอะไรขึ้น
ทำไมออมร้องไห้
อ๋อเออทำไม ออมร้องไห้
คือประเด็นคือวันนั้นน่ะพี่ดิวอะเตรียมกับพี่หลิงคือวันนั้นเหมือนออมรู้แล้วแหละว่าจะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่แหม่มแต่ออมไม่รู้ว่าเขาจะเซอร์ไพรส์กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆอะออมนั่งแต่งหน้าอยู่ใช่ปะก็ไม่ได้สนใจบทสนทนาของใครเท่าไหร่ สักพักหนึ่งเหมือนออมได้ยินมาว่าออมแล้วทำไมรีบรับอ่ะพี่หลิงพูดอย่างนี้ทำไมรีบรับออมก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคือตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรสักพักหนึ่งพี่ดิวบอกงั้นก็กลับไปเลยออมก็เฮ้ยไม่ได้นะทะเลาะกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยออมก็เลยแบบอย่าตีกันอย่าตีกันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บก็จบที่ว่าโทษนะว่าฝั่งนู้น
เอ้ยขอบคุณค่ะ
เสร็จปุ๊บก็จบที่ว่า พี่หลิงอะเดินออกจากห้องไปเลยแล้วให้ออมเห็นภาพพี่หลิงอีกทีนึงก็คือพี่หลิงอะถือกระเป๋าผ้าเดินเชิดออกไปนอกห้อง
ใช่ใช่
ออมก็ตกใจดินึกออกปะเสร็จปุ๊บก็พอเดินออกไปก็เห็นพี่แหม่มกับพี่หลิงแล้วก็อ๋อเพิ่งรู้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดออมก็ตกใจเพราะแล้วออมก็ร้องไห้เพราะว่าแบบคิดว่าพี่ดิวกับพี่อะทะเลาะกันแล้วก็แบบพี่แหม่มร้องไห้อะไรเงี้ยออมก็เลยแบบ emotional
เห็นพี่แหม่มร้องไห้ ใช่เพราะว่าพี่ดิวบอกให้ทำไงพี่ดิวบอกว่านี่หลิงพูดว่าไม่โอเคแล้วก็ไม่ทำแล้วแล้วก็ลุกออกไปเลย แล้วหลิงก็ไม่สามารถเพราะหลิงไม่ได้เป็นคนแบบรุนแรงไง
เล่นใหญ่มาก
อะไร ไม่ได้เล่นใหญ่เล ยแต่ทุกคนดูจริงเหรอ
พี่หลิงอะเล่นน่ากลัวแล้วเขาดูโมโหจริงๆอะ
จริงเหรอหลิงดูโมโหเหรอจริงเหรอโมโหหลิงน่ากลัวปะ
อืม น่ากลัวเวลาพี่โมโหพี่เป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ไม่หลิงแค่นิ่งเฉยๆเพราะว่ามันแบบมันจะไม่ได้แบบอันนี้ไง
ไหนชิมพี่ชิมคนละครึ่งหน่อย
ได้เดี๋ยวแต่ง
ใส่ซอสไหมหรือว่าไม่ใส่คะ
ได้หมดเลย
ให้พี่รังสรรค์ไง
งั้นหลิงก็จะกินกับพริกอ่ะน้องออมชอบกินผักอะไรนะเนี่ยเหรอ
ใบงาเหรอ
ไปงานคืออันนี้เหรอ
เราไม่เคยกินใบงาเลยมันเป็นยังไง
อืมมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะของใบงาใช่
ตั้งชื่อเมนูว่าคำใหญ่แบบลิงลิง
คัส ค่ะ <laughs> คำใหญ่แบบหลิงเหรอ
คำใหญ่แบบลิงลิงค่ะ
คำใหญ่แบบลิงลิง
หนึ่งสองสาม
อ่า ใหญ่ไปปะ ใหญ่ไป แม่อยากกินเมนูคัสสันหลิงออมคำใหญ่อะไรนะเพราะว่าอะไรนะหลิงหลิงคำใหญ่มากเหรอ
อร่อยมากแม่ก้อย approve
หลิงหลิงคำใหญ่มากแม่อยากลองกินหลิงหลิงคำใหญ่มากไหมคะ
มันละมุนเนาะ
แม่อ้าปาก
เดี๋ยวนะ
แม่ พี่หลิงดูดิ อ้าปาก
ผักใหญ่มาก
อ้าปาก
มามี
เดี๋ยวนี้มีหมูปะ
อ้าปาก
นี่คือ เลอะเปล่า
ออมเธอเนี่ยมาเร็ว
ทิชชู่ทิชชู่
มาปล่อยเร็ว
เล่นอะไรกัน
ครับมานี่เดี๋ยวเขาเรียนเอง
ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวน้องออมต้องเช็ดเองแล้วแหละมันเป็น
น้องออมต้องเช็ดเอง
เออน้องออมต้องเช็ดเองเพราะว่า มันเป็นจุดที่แบบดิ่งไม่ <laughs> อะไรนะคะ
ขอบคุณค่ะสะอาดแล้วค่ะ
ครับ
เช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ เนี่ยจำได้อยู่ท่าเดียวท่าที่แบบ อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ออกปะ
น้องออมอีกทีนึง
3 4
มันมาจากไหนเธอเป็นใคร ให้เรารักกัน เออเพลงมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเต้นไม่แน่ใจ ก็น่าจะ ผี nice to meet you หรอ ผี nice to meet you
พี่หลิงหลิงเป็นคนนุ่มนิ่มมากเลยอะเวลากอดอะเขาจะนุ่มนิ่มมาก
จริงเหรอ ใช่เขาชอบกอดหรือเปล่า
หมดขึ้นเหรอ
เขาบอกว่าอันนี้มื้อนี้หวานมาก
หวานไหมคะ
ผู้ชมกี่คนแล้วคะ
พี่อ่านคอมเมนต์แฟนคลับให้หน่อยอยากรู้ว่าเขาพูดว่าอะไรกันบ้าง
เขาพูดว่า อ้าวแล้วเพลงนี้คนไม่มีแฟนจะเต้นยังไงคะ
ก็เต้นคนเดียวโสดๆ
เหงามากเศร้ามาก
ก็เต้นเหงาๆไปก่อนนะคะ เต้นกับเพื่อนสิ ใช่ไหมเพื่อนข้างเยอะแยะเนี่ย เห็นไหมอย่างเช่นพี่หลิงหลิงเป็นต้น
ทุกคนบอกว่าวันนี้
เอภูเขา
A
เอเหรอ
A ทะเล B ภูเขา A คือกากบาท B คือติ๊กถูก
นี่
เปิดพร้อมกันนะคะยกขึ้นมานะคะโดย production by น้องออมนะคะ
พี่หลิงเรียน่
หนึ งสองสาม
สับ
ทำไมเราถึงชอบทะเลเอ่ย
น้องออมทำไม
เออทำไมเราถึงต้องมีเหตุผล
น้องออมชอบทำแบบไหนนะ
ทำไมเราถึงชอบทะเล recap สั้น
เพราะว่าเอาจริงๆน่าจะเป็นเพราะว่าเราโต กับทะเลด้วยแหละตั้งแต่เด็กก็เลยชอบทะเลมากกว่า
จริงเหรอ
ใช่
ได้ปะ
นี่เดี๋ยวเราจะยกขึ้นอย่างนี้
ๆโอเค
ฟึ่มเดี๋ยวเขาถือให้ไม่เป็นไร
พร้อมนะคะพร้อมนะคะ น้องออมชอบฤดูหนาวหรือฤดูร้อนสามสองหนึ่งเปิดแผ่นป้าย
เก่งมาก เก่งมาก
อ่ะ
คือส่วนตัวเป็นคนขี้หนาวแต่ก็ชอบฤดูหนาวเพราะรู้สึกว่าแบบมันเดินได้เยอะอะหมายถึงแบบเดินเล่น
อ่
มันสบายสบายชิว
กินลมชมวิว
ชอบแฟชั่นฤดูหนาวมากกว่าด้วยใช่ปะ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ก็ตอนนั้นถามมาบอกเธอบอกว่าชอบ
อ๋อใช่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 
หนาวมากกว่า
ใช่ค่ะ
ชอบกอดหรือจับมือ A กอดสองข้อ B จับมือ
เอคือกากบาท
A คือ A
A คือกากบาท B คือติ๊กถูกค่ะสามสองหนึ่งเปิดแผ่นป้าย
เออ นี่
ทำไมเราถึงชอบกอด
best partner จริงๆฮะ
เราติด skinship
อ๋อติด skinship เรา
ให้แฟนดูให้แฟนๆดูอ๋อ
แฟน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 
ตกใจหมดเลย เมื่อกี้ก็ skinship ไปแล้ว
อืม
ค่ะ ทั้งห้องส่งเป็นผู้ประสบภัยเลยค่ะ
จริงเหรอ